ตรงนี้ทำลงมาเป็น
ค่อยๆแต่ง
ลานนั่งเล่นได้ด้วยเนี่ยมันมี
ก็เดี๋ยว ต้นไม้ดอกไม้ปลูกงามๆมา เดี๋ยวปูกระเบื้องก็เย็นน่านอน
ตรงนี้แต่งหน้ามัน
แม่บอกถ่ายดอกเลยใช่ไหม
โอ้หลายลูกแต่
ฮะ เอาไปหล่นเต็มใต้ต้นเลย
นี่
แมงวันทองมันเจาะ
มันทันเจาะยังหรือมันขี้ใส่
อะไรเนี่ย
ขี้ใส่แล้ว
แต่ไม่รู้ข้างในเนาะ
ไม่รู้ข้างในเอาไปให้ยายน้อมกินกับผมไป
เป็นไงตูบถูกใจไหม
แม่ว่า อยาก ได้ปูนข้างหน้าเนี่ยออกมาเสมอเนี่ย
เออป้อมก็มองอยู่
ไหลลงมาหน่อยก็ได้เวลานั้นฝนตกมันจะได้ไหลได้ ไหลไปทางต้นดอกต้นของเนี่ยมันจะได้นั่น
เดี๋ยวจัดให้
ถ้ามัน
ให้เราก็ทำร่องน้อยๆให้มันไหลไปหาต้นไม้ต้นเนี่ย
มาคำแรกเสียงว่า ทำข้างหน้าน้อยแก
มันก็ค่อยๆเติมเต็มต้นเนาะ
พอดีเลย แนวนี่แนวต้นนี้พอดี
พับที่มันเสมอนั่น
ดินก็มีอยู่นี่ไง
ก็นั่นแหละ
โกยใกล้ๆ
เสมอแล้วลาก
แต่ว่า
ปั๊บมันลงมาหน่อยนึงก็ได้ให้มันเพิ่ม
ไม่ต้องเอาเสมอหรอก
ไม่เสมอ
ไม่ต้องเอาเสมอนู่นหรอก
เอาลงมาเนี่ยเอาลงมา
เอาให้มันเป็นอีกพักหนึ่ง
อ่ะอีกพักลงมาเลยลงมาเนี่ยตรงนี้ลง
โอ้ยแบบนี้ชันเดี๋ยวเดินลื่นจนวะ
ไม่ลื่นดอก
เอา ก็ไปว่าทำเป็นพักไว้เนี่ย อย่างสมมติตรงนี้ก็ลาดจากตรงนี้มาเลย อย่างเงี้ย
ก็นั่นด้วย ไม่ต้องทำเสมอกัน
จะเอาเสมอนี่มาทูแม่เจ้าเนี่ย
มันไม่เสมอหรอกมันจะ
อ๋อเอาดินปรับก็ได้มันก็เทปูนบางนั่นแหละ
แล้วเวลาน้ำมันจะได้ไหลไปหาต้นไม้เนี่ย
มันก็เทปูนบางนั่นแหละแต่คิดว่ามันน่าจะต้องเสมอ แต่ก็เทปูนบางเหมือนเดิมแต่ว่าเราเอาดินมาลงตรงนี้ใกล้ๆนี่
เกลี่ยมันเสมอกัน
เกลี่ยๆแล้วก็ มันน่าจะต้องเสมอไม่เสมอมันดูไม่ได้ดอก มันจะ เอาเท่าไหร่ก็เพิ่มไปเท่านั้นแหละ ดินก็อยู่ตรงนี้หินก็อยู่ตรงนี้นี่อยู่นี่
ใครมาทำเนี่ย
ช่าง เลาะบ้านนี่แหละ
เนี่ย
อยู่ใกล้ๆบ้าน
โอ้มีป่องเอี้ยมด้วย มีป่องเอี้ยมด้วย
หน้าต่างก็หน้าต่างรุ่นเก่ารุ่นแม่นั่นนะหน้าต่างอ่ะหน้าต่างไม้นะ
แต่มันก็ มีป่องเอี้ยมน้อย